ช่วงนี้เรามีปัญหาเรื่องการนอนบ้างไหมคะ นอนหลับกันหรือเปล่า ถ้าเกิดนอนไม่ค่อยหลับหรือหลับน้อย หรือว่านอนไปทั้งคืนแล้วตื่นขึ้นมายังเหมือนรู้สึกเหนื่อยอยู่ บางทีสุขภาพจิตและสุขภาพใจของเราพยายามที่จะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้เราก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย mental health เนี่ยเรามักจะไม่ได้ใส่ใจมันเท่ากับสุขภาพกาย เพราะอะไร เพราะว่ามันจับต้องยาก ในขณะที่ถ้าเป็นสุขภาพกายเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลย ปวดหัวตัวร้อนกินยาหาย แต่ว่าข้อดีของสุขภาพใจเนี่ยมันจะส่งสัญญาณมาให้เราบ่อยๆ ซึ่งสัญญาณเหล่านี้ ถ้าเราไม่รู้ทันมัน เราก็อาจจะรู้สึกจิตตก สุขภาพจิตเสีย โดยที่เราไม่รู้ตัว มันเหมือนจะมีข้อเสียตรงที่เราจับต้องไม่ได้ แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันซื่อสัตย์ มันส่งสัญญาณบอกเราแทบจะตลอดเวลาเลยอะแต่ปัญหาก็คือว่าเราฟังมันหรือเปล่า เราได้ยินมันหรือเปล่า แล้วเมื่อเราได้ยินมันแล้วอะเราทำอะไรกับมันบ้าง ซึ่งสัญญาณเนี่ย มันก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ ที่มาเป็นสัญญาณ อย่างแรก ความ sensitive sensitive ในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงอ่อนแอนะคะ แต่เราหมายถึงความไว ไวต่อความรู้สึกต่างๆ ร้องไห้ง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ไม่ได้ดั่งใจก็ขึ้น ทั้งที่ปกติเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เป็น เรารู้สึกว่าเราสมาธิสั้น energy เราไม่มี เรารู้สึกแบบสับสน กังวลอยู่ตลอดเวลา นอนน้อย หรือบางคนอาจจะนอนมากขึ้น บางคนไม่กิน หรือบางคนอาจจะกินมากขึ้น และสุดท้ายเราเปลี่ยนทัศนคติบวกๆที่เราเคยมีกลายเป็นอคติกับการใช้ชีวิต สัญญาณเหล่านี้มันกำลัง บอกอะไรเราบางอย่าง ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ร่างกายนะ แต่สภาพจิตใจเราหรือเปล่า ความเครียดหรือเปล่าที่มันสะสมที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาส่งสัญญาณเหล่านี้มาลองฟังดีๆ แล้วลองทบทวนดีๆ ลองสำรวจตัวเองดีๆว่าจริงๆมันเป็นที่กายหรือมันเป็นที่ใจ ฟังเขาอย่าเพิกเฉยอย่า ignore ฟังว่าสัญญาณมันมีอะไรบ้าง ถ้าไหวเราดูแลตัวเอง เราคุยกับ support system ของเรา คนที่เราไว้ใจ คนที่เรารู้ว่าเขาจะฟังเรา ถ้าไม่ไหวพบผู้เชี่ยวชาญ แล้วถ้าไม่พร้อมที่จะพบผู้เชี่ยวชาญ อาจจะต้องโทรสายด่วนก่อน เพื่อให้เขาจัดการบริหารบอกสเต็ปให้เราจัดการได้ เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะว่าสัญญาณที่เขาส่งมาบอกเรา เขามาเพื่อปกป้องเรา ไม่ต้องรอให้เป็นหนัก สัญญาณเล็กๆน้อยๆ มันเหมือนอาจจะเบาๆ เหมือนอาจจะไม่เห็นเป็นไรเลย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเราจัดการกับมันตั้งแต่มันเริ่มส่งสัญญาณ ความเครียดมันก็จะไม่สะสม เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ไว แล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเฮลตี้ค่ะ